สวัสดีครับทุกคนกับ TheoDin Farmer นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกับตัวเกม Story of Seasons Grand Bazaar นะครับ อันนี้เราจะเป็นรีวิวแบบ ร้อยกว่าชั่วโมงนะที่ผมเล่นมาปีหนึ่งนะครับ แล้วเราจะแบบพูดถึงรายละเอียดของแต่ละฤดูกาลฤดูกาลเลยนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าจะลงรายละเอียดพวก quest เลยให้หมดเลยนะครับ เริ่มต้นก็เนี่ยครับ เราอยู่ในเมืองนะ แล้วก็มีลุงแกมาเปิด ติดตัวโปสเตอร์นะครับ เพื่อรับสมัครชาวไร่นะครับ ซึ่งเราก็เป็นคนที่สนใจมาสมัครนะ เพื่อจะเป็นชาวไร่ใน หมู่บ้านเมืองเซเฟอร์นะครับ เริ่มต้นมาแรกมาเนี่ยก็เจอ cutscene นะครับลุงแกจะสอนเราในส่วนของการ ขายของในตลาดนัดนะครับไม่ว่าการขายของต้องทำยังไงนะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ มีการใช้กระดิ่งนะ อันนี้เป็นส่วนสำคัญของเกมภาคนี้เลยนะครับ เพราะว่าของทั้งหมดเราต้องมาขายที่นี่นะครับ เพราะมันจะได้เงินเยอะกว่าเราไปขายในตัวตลาดทั่วไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราจบในกระบวนการที่ลุงแกสอนเราขายของเนี่ย วันแรกของเราก็จะจบเพียงแค่นี้เลยนะก็คือ มาขายของเริ่มต้นขายของเราก็จบเลยนะครับ พอหลังจากวันที่สองนะครับลุงแกก็จะมาหาเราแต่เช้านะครับ ก็คือที่จะเอามาอุปกรณ์ทำไร่มาให้เรานะ สิ่งที่ลุงให้เราก็คือมีตัวจอบนะครับ แล้วก็ตัวบัวรดน้ำนะครับ ที่ให้เราใช้ในการเพาะปลูกนั่นเองนะ ก็จะมีการสอนพวกการใช้งานเบื้องต้นนะครับนิดหน่อยนะว่าใช้ยังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตามตามตามตัวเกมอยู่แล้วแหละเขาก็จะสอนเราอยู่แล้วครับ ก็ให้เรียนรู้ตามนั้นไปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เสร็จเนี่ยเราก็สามารถจับแมลงได้แล้วนะครับวันนี้ แมลงพวกนี้เอาไปขายได้นะครับ แต่ราคาไม่ค่อยคุ้มนะสามารถเอาไปทำ quest นะครับ ก็จบวันที่สองไปเลยแล้วก็พอวันที่สามเนี่ย ก็น้องก็จะเอาเคียวมาให้เรานะครับ ลูกสาวของลุงเองชื่อโซฟีนะ ก็เป็นเคียวที่เอาไว้ตัดหญ้านะครับ แล้วก็ตัดพวก พืชผักบางชนิดของเราได้นะครับ แล้วน้องก็จะให้ quest เรามาด้วยนะ คือให้เราตัดตัววัชพืชนะครับ ไปส่งให้น้องที่ ยี่สิบ ต้นนะครับ แล้วก็ทำ quest ส่งให้น้องได้เลยเพื่อที่จะได้ ตัวเมล็ดพืชผักมาปลูกฟรีนะครับ นี่ ก็คือส่ง quest ให้น้องได้เลยนะครับ ก็ส่งไปเลยแล้วก็ได้ตัวพืชผักกลับมานะ แล้วก็วันที่ สามก็จบไปอย่างนี้แล้วก็วันที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเจ้าลอยนะเพื่อนนะ เอาขวานมาให้เรานะครับ ขวานตัวนี้มันสามารถใช้ทั้งเรื่องของการ ทุบแร่ได้นะครับ ทุบแร่ได้ แล้วไม่พอเนี่ยยังตัดไม้ได้ด้วยนะครับ แล้วการโยกย้ายอะไรพวกนี้นะใช้งานได้หมดนะครับ คือ two in one เลยนะ แล้วก็วันที่สี่ก็คือจบแค่นี้ครับ แล้วที่เหลือเราก็ทำฟาร์มนิดหน่อยนะ แล้วพอถึงวันที่ห้าครับ ลุงก็จะมาหาเราอีกครั้งหนึ่งตอนเช้านะครับ ก็จะเอาไก่มาให้เราเลี้ยงนะ เป็นที่ภาคนี้คือเลี้ยงไก่ได้นะครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงแกะแล้วก็เลี้ยงอัลปาก้านะครับ แล้วก็จะมีพวกหมาแมวนะที่เอาไว้ช่วยในการเลี้ยงนะ คือเขาช่วยเราต้อนพวก ไก่แล้วก็พวกสัตว์ใหญ่ที่เรามีเลี้ยงอยู่นะครับ แล้วก็จะมีม้าจากฟรีให้ทีหลังนะ แล้วก็จะมีนี่ครับแปรงนะครับ ก็เป็นของฟรีเหมือนกันนะ มีแปรงครับ มีที่รีดนมวัวนะครับ แล้วก็มี นี่ครับกรรไกรตัดขนนะครับก็จะมีของนี้ให้เราฟรีเลยนะครับ แล้วก็วันที่หกนะครับลุงไอแซคนะครับแกก็จะมาหาเราแต่เช้านะแล้วก็มอบ quest กังหันลมสีแดงนะครับให้เราหาหินสิบก้อนนะครับแล้วก็ไม้สิบก้อนมาให้ลุงนะครับ แล้วก็ส่วนผักตรงนี้ผมยังไม่เก็บนะครับเรายังรอให้มันโตเต็มที่ทั้งแปลงก่อนนะครับ หลังจากโตที่ทั้งแปลงแล้วเนี่ยเราเก็บแล้วมันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูโชว์ดูรีวิวผมจะโชว์ให้ดูนะว่าทำไมเราถึงต้องรอให้มันโตทั้งแปลงนะครับ หลังจากที่เราเก็บของได้ครบหมดแล้วนะครับก็ให้เรากลับไปหาลุงไอแซคอีกทีนะครับก็ให้ส่ง quest กับแกเลยนะแล้วหลังจากส่ง quest กับแกเสร็จอะ แกก็จะพาเราไปที่กังหันลมสีแดงที่ไร่ของเรานะครับแกก็จะบอกว่ากังหันตัวนี้มันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็สามารถไปใช้งานกังหันลมสีแดงเพื่อแปรรูปอาหารต่างๆนะครับ ทำให้อาหารของเราเนี่ย หรือว่าของของเราเนี่ยวัตถุดิบของเราเนี่ยขายได้ราคาที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็จบที่หกไปแค่นี้นะครับส่วนวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีลุงวิเบอร์นะครับแกจะมามอบเบ็ดให้เราแต่เช้าเลยนะครับก็เป็นคันเบ็ด เอาไว้ตกปลานะปลาพวกนี้ผมว่าขายไม่คุ้มนะครับหลักๆเราไปทำพวกอาหารหรือว่า ส่งเป็น quest มากกว่านะครับ หลังจากที่เราส่งให้ลุงแกเสร็จนะครับเนี่ยแปลงของเราพร้อมแล้วนะเนี่ยดูสิแปลงเราพร้อมเก็บนะครับหลังจากผมเก็บแปลงผักทั้งแปลงไปเนี่ยพรุ่งนี้เช้าครับมันก็จะเป็น achievement นะครับว่าเราสามารถเหมือนกับว่าทำแปลงผักทั้งแปลงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมอบเป็นผล power berry ให้เราผลหนึ่งนะครับซึ่งมันจะมาที่กล่องจดหมายนะครับ ก็ให้เราเก็บไปเลยนะหลังจากวันที่ เจ็ดก็ไม่มีอะไรนะครับเพิ่มเติมพอวันที่แปดเงี้ยเป็นวันที่เราสามารถเปิดตลาดได้อีกวันหนึ่งครับลุงแกจะมาหาเราแต่เช้านะลุงก็อย่าบ้านนะครับ แล้วก็ที่ลุงแกจะเปิดร้านด้วยนะเป็นเทคนิคต่างๆนะการกระโดดสองขั้นเอยหรือว่า skill ต่างๆที่เราซื้อจากลุงเนี่ยเห็นไหม ผล power berry ที่ผมเก็บผักจาก เมื่อวานนะครับเนี่ยวันนี้ก็ได้ผล power berry มาฟรีลูกนึงนะครับ หาง่ายสุดแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้มาละมันเพิ่มพลังกายให้เรานะครับ แล้ววันนี้เราก็ เนี่ยพอกินแล้วก็จะเพิ่มหลอดพลังงานให้เรานะเพิ่มหลอดพลังงานแล้วก็ฟื้นฟูพลังให้เรานะครับให้กินตอนที่พลังงานเราเหลือน้อยๆไปแล้วนะครับจะดีที่สุดนะครับ แล้วพอเรากินเจ้านี้เสร็จเนี่ยก็เป็นวันที่เราสามารถไปขายของได้เลยนะซึ่งขายของตามที่มีได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสนะช่วงแรกๆอ่ะแล้วก็ร้านค้าก็ยังตกแต่งไม่ได้นะครับก็ขายแล้วก็ดูว่ายอดขายเราได้เท่าไหร่นะวันนั้นนะวันนี้ผมขายได้เท่าไหร่ได้ประมาณ ถ้าจะไม่ผิดประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่น นิดๆเงินที่ได้มาก้อนแรกเนี่ยสิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทำเลยก็คืออัปเกรดตัวกระเป๋านะครับแล้วก็อัปเกรดตัวของที่เก็บของนะครับเพื่อให้เราเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับพกพาแล้วก็ store ของเราเนี่ยที่เก็บของของเราเนี่ยสามารถเราเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับจะได้เอาของต่างๆเก็บไว้เพื่อรอขายต่ออาทิตย์นะครับ พอที่เราอัปเกรดนี้เสร็จแล้วครับจะมีที่หนึ่งที่เราต้องไปก็คือร้านของลุงมิเกลนะครับแกจะมีพืชผักแปลกๆที่ไม่มีขายที่ร้านนะครับมาขายเฉพาะวันเสาร์ที่ตลาดอย่างเดียวนะครับเราก็หาซื้อจากแกได้เลยแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับที่เราต้องไป ตามต่อก็คือร้านของลุงผู้ใหญ่บ้านนะครับแกจะมี skill แปลกๆมาขายให้เรานะ ซึ่งราคาค่อนข้างแพงนะครับ อันแรกที่ผมซื้อก็คือนะครับ เทคนิคกระโดดสองครั้งนะครับทำให้เราแบบ double jump นะ กระโดดข้ามพวกแม่น้ำได้นะครับ แล้วก็สามารถกระโดดลดน้ำจากที่บัวเราลดได้แถวเดียวจะกลายเป็นสองแถวนะครับ มันจะบวกให้มาอีกหนึ่งแถวเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นของที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ร้านข้างบนจะเป็นร้านขายร้านลาโมนะขายพวกสัตว์นะพวกวัว พวกแกะไก่พวกลาม่าอะไรเงี้ยครับ และในอนาคตมันก็จะขายพวกสัตว์เลี้ยงให้เรานะ อืม ซึ่งต้องซื้อเก็บไว้นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเท่าที่ผมดูก็คือผมก็ซื้อวัวไปตัวหนึ่งนะครับ ชื่อเจ้าผัดไทยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอตอนหลังอ่ะ มันจะมี achievement ที่เราทำไม่ทันนะครับ ก็ให้ซื้อวัวมาเก็บไว้ได้เลย แล้วก็ของวันที่แปดก็จบลงไปแค่แค่นี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรทำต่อเพิ่มเติมต่อไปนะครับ ก็พอวันที่เก้านะครับ พอมาวันที่เก้าเนี้ยลุงเยเบอร์แกก็จะมาสร้างห้องเก็บของให้เราเสร็จร้อยนะครับ แกจะมาแจ้งเราแต่เช้าเลยนะ ว่าทำเสร็จแล้วนะ อัปเกรดเพิ่มใหม่ที่แกนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะถูกส่งตัวไปที่ตลาดเลยนะครับ ลุงผู้ใหญ่บ้านจะประกาศว่าตอนนี้ตลาดของเราเนี่ยขึ้นไประดับสองแล้วนะ นี่ครับผม ก็จะมียอดใหม่นะว่าต้องขายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปิดร้านเพิ่มอีกกี่ร้านนะครับ นี่ชาวเมืองก็มาร่วมแสดงดีใจกับเรานะ พอหลังจากผ่าน cutscene ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมี cutscene ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ ก็คือจะมีคนเข้ามาช่วยเรางานในตลาดนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ที่ทำให้ตลาดของเรากลับไปรุ่งโรจน์อีกครั้งนึงนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเป็นใครบ้างนะ ตลาดนะครับ คนที่เข้ามานะก็จะมีสามคนนะครับ ก็จะมีหนึ่งนะครับ มีอาราตะนะพ่อหนุ่ม ทรงหล่อนะครับ แล้วก็มีดาน่า แล้วก็มีฮาโรนะครับ ทั้งสามคนเนี่ยจะเข้ามาช่วยทำงานในหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตัว ดาน่าเนี่ยเป็นกรรมการนะ แล้วก็อาราตะก็เหมือนเป็นพวกอัพขยายพวกผึ้งนะครับ พวกผึ้งแล้วก็พวกเห็ดให้เรานะครับ ฮาโรเนี่ยแกไม่ได้มีหน้าที่ที่มีความสัมพันธ์อะไรกับเรานะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาตรงนี้ก็คือส่วนของการ เปิด quest ให้ เอ็น พี ซี ใหม่ๆนะครับ quest ตรงนี้ ทุกๆครั้งที่ตลาดเราอัพขึ้นนะครับ ก็จะมีคำขอต่างๆจาก เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ ทั้งเรื่องของการขอวัตถุดิบนะครับ ขอทำ quest ต่างๆ หรือว่าทำ achievement ให้เขานะครับ แล้วเขาก็จะมาเปิดร้านให้เรานะครับ ซึ่งจำเป็นที่ต้อง ทำทุกๆคนเลยนะครับ เพราะตอนท้ายเนี่ยมันต้องทำให้ครบทุกคนอยู่แล้วนะครับ คนแรกที่เราไปทำก็คือ น้องกุ๊กไก่นะ ที่อยู่มุมซ้ายบนนะครับ นี่ครับ พอไปคุยกับน้องเนี่ย น้องเขาก็จะขอให้ทางเราอะครับ ตามหาไก่ให้เขาสามตัวซึ่งมันหายไปนะครับ ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ เดี๋ยวผมก็จะพาไปหานะใน ใน part ของวันที่เก้านี้เลยนะครับ พอเรารับ quest จากน้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ โอเค บ๊ายบายน้องนะ แล้วก็ทีนี้นะครับ ของคุณริเบก้านะครับ ก็เป็นเปิดร้านเหมือนกันนะ ร้านของคุณพี่เขาจะ ทำในส่วนของขายพวกเต็นท์นะฮะ พวกของตกแต่งร้านของเราเพื่อเพิ่ม buff นะ ถ้าเราตกแต่งได้เข้าเซตเนี่ยจะเพิ่ม buff ให้นะครับ ก็ขอพวกหินต่างๆนะ อีกคนนึงก็คุณคาริน่านะครับ ก็จะแกจะทำเป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ เราก็ตามหาพวก ไม่ใช่ตามหานะครับ สร้างพวกสีย้อมผ้าแล้วก็ตัว สร้อยคอให้แกอันหนึ่งนะครับนี่ครับเราไปตามหาไก่กันนะครับเนี่ยนี่ครับไก่ตัวแรกอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเราเดินมาแล้วก็พอเราเดินเข้าไปหาไก่เนี่ย ก็จะมี cutscene ให้เองเลยนะครับไก่ตัวแรกเราก็หาได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปหาไก่ที่สองต่อนะข้ามมาตรงนี้นะเนี่ยก็เจอไก่ตัวที่สองนะครับ ก็ให้เราเอาไก่ตัวก็ไม่เราแค่พอเข้าไปพูดคุยเฉยๆนะ cutscene เขาก็จะเหมือนกับว่าเราหาเจอแล้วอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็เราก็ไปหาไก่ตัวที่สามต่อนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับตัวที่สามนะครับ พอเราเจอไก่ทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำกลับไปหา เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับพอเราเข้าบ้านไปเนี่ยจะเจออาราตะครับเขาจะมาหาแล้วเขาจะบอกว่าตอนนี้เราปลูกรอบแผนที่ภูเขานะครับก่อนหน้านี้มันปิดไว้อยู่นะครับ แผนที่ภูเขาเนี่ยก็มีความสำคัญนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไปเก็บแร่นะครับเก็บพวกดอกไม้เก็บพวก หญ้าแล้วก็สามารถตกปลาได้นะครับ จะอยู่มุมบนนะจะมีตอนแรกๆมันต้องอยู่แค่อาราตะอยู่นะครับ พอเราไปหาเขาเนี่ยก็จะมีนี่แล้วก็นี่ครับกังหันลมที่ผมบอกว่า quest เขาให้เราทำอ่ะก็ทำได้จากนี้หมดเลยนะครับทั้งสร้อยคอเอ่ยพวกหินพวกไม้หรือพวก สีย้อมผ้าต่างๆนะครับก็ทำจากนี้ได้เลยนะครับใช้เวลาทำค่อนข้างนานนะครับก็ให้ทยอยทำไปเรื่อยๆเลยนะครับพวกดอกไม้แล้วพวกนี้ก็ไปหาจากเป็นดอกไม้ป่าเนี่ยนะครับมันทำเป็นสีย้อมผ้าออกมานะครับ ซึ่งก็ค่อยทยอยทำนะเพื่อจะไปส่ง quest นะครับ พอหลังจากนี้แล้วก็มาที่ภูเขานะครับมันก็จะมีฉาก cutscene นิดหน่อยนะ เหมือนโชว์ว่าภูเขามีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งที่ตกปลานะครับจุดขุดแร่นะซึ่งถ้าเรา ไม่มีตัวกระโดดสองขั้นหรือ double jump เนี่ยบางที่ตรงจุดนี้เราจะไม่สามารถที่จะไปได้นะครับแล้วก็พอวันที่เก้าเนี่ยก็เราก็จบแค่นี้เลยนะครับเราก็ไม่มีอะไรทำต่อแล้วก็จบ quest ที่เหลือก็ปลูกผักปลูกอะไรธรรมดานะครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมต่อไปละ พอข้ามมาวันที่สิบนะครับเราก็จะเจอฝนตกแรกนะซึ่งเราไม่ต้อง รดน้ำพืชผลแล้วนะเพราะฝนตกมาแล้วนะ เราก็ใช้เวลากับการ นี่ฮะไปดูปฏิทินนะพรุ่งนี้จะเป็นวันเทศกาลดอกไม้นะครับสองวันนะแล้วก็เนี่ยเก็บคงเก็บไข่นะครับดูสัตว์ดูนู่นนิดหน่อยนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะไปดูนี่กันนะครับของที่เราทำแล้วเนี่ยจะทำบัวทำพวกนี้ก็ทำตรงนี้ครับอัปเกรดพวกเครื่องมือนะครับซึ่งฝนตกไม่ได้ใช้บัวเนาะผมก็อัปเกรดบัวไปเลยนะครับ เพื่อที่อีกหกชั่วโมงตอนเย็นเราจะสามารถที่จะมีบัวระดับสองใช้นะมีพาทัวร์ภูเขานะครับเนี่ย ก็นี่แหละมีพวกแร่พวก พืชผัก ที่เป็นของป่านะครับดอกไม้อะไรเงี้ยให้เราเก็บได้นะครับที่จริงมันมีจุดขุดแร่อีกนะซึ่งผมตอนตอนเล่นตอนนั้นผมยังไม่รู้นะว่าต้องไปขุดตรงไหนนะครับ เราก็ไม่ได้ขุดเราก็แค่พาทัวร์คร่าวๆนะที่จริงเราไปฝั่งขวาได้นะครับ แต่ว่าเรายังไปไม่ได้เพราะเรายังไม่มีที่รอดนะครับฝั่งซ้ายนี่จริงแล้วก็กระโดดขึ้นได้จะมีบ่อน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนหลังผมจะเอามาโชว์ให้ดูนะแล้วก็นี่พาทัวร์นิดหน่อยครับข้างบนก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีแค่ประมาณนี้แหละ แล้วก็หลังจากเสร็จตรงส่วนของอันเนี้ยของวันที่สิบเนี่ย เราก็อันนี้นะครับนี่ไปรับบัวครับบัวของเราเสร็จแล้วนะ พอรับบัวเนี่ยบัวเราก็จะรดน้ำได้เยอะขึ้นนะครับนี่คือของที่เราทำไว้นะครับวันฝนตกเราก็แนะนำให้ตกปลานะครับ เพราะว่าปลามันติดดีรู้สึกดีกว่าปกตินะแล้วก็ บางทีได้พวกขยะพวกอะไรนี้ที่ต้องใช้ใน end game เยอะนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ นี่ให้ดูส่วนของความสลบนะครับเนี่ยถ้าเราใช้พลังงานเกินก็สลบแล้วก็นอนไปเลยครับ ส่วนที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นเทศกาลดอกไม้นะครับ ก็คือมี สอง วันนะ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ก็ให้เราไปคุยกับท่านนายกเทศมนตรีก่อนนะครับ แล้วก็จะเปิดงานแล้วค่อยถึงมอบดอกไม้ให้ชาวบ้านนะ ถึงจะนับ ว่าเริ่มงานแล้วนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็ไปส่ง quest ให้คุณนิเบก้านะ แล้วก็ น้องแคทนะฮะที่เขาขอให้เรา ตาม quest ให้เขานะเพื่อเปิดร้านนะครับ น้องเขาจะเปิดร้านให้เราในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลยนะครับ ก็วันที่ สิบเอ็ด ก็จบลงเท่านี้ครับ ต่ออีกทีวันที่ สิบสอง เลยนะครับ พอเข้าวันที่ สิบสอง เนี่ยลุงแกก็จะประกาศนะครับว่าใคร ชนะนะครับจากการให้ดอกไม้เพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งก็หนีไม่พ้นเรานะเพราะเรามอบให้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็จะมีการ มอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้นะครับ เป็นถ้วยรางวัลสำหรับเพื่อนบ้านดีเด่นนะ ก็เป็นของเราไปนะครับ และอีกอันหนึ่งที่เราทำของวันนี้ก็คือ เราไปรับ quest ที่น้องจูนนะครับ น้องบอกว่าน้องได้ทำของหายนะแถวๆกังหันสีเหลืองนะครับ หลังจากที่เรารับ quest กับน้องเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราตรงไปที่กังหันสีเหลืองได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงจุดที่กังหันสีเหลืองเนี่ยพอเราวิ่งมาถึงโซนโซนกังหันนะครับ ให้วิ่งไปตรงนี้นะครับบนกังหันสีเหลืองนะครับ ก็ให้เราเดินลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะครับ จะมีแสงวับๆตรงตรงพื้นเนี่ยนะ อ่า ตรงนี้เลยครับ ก็ให้เราเข้าไปแล้วก็ กดสำรวจนะฮะ ก็จะเจอของนะครับ พอเจอของเราก็ไปส่งให้น้องได้เลยนะครับ ก็เคลียร์ quest นะครับ และอีก quest ที่ผมทำก็คือไปส่งของให้คุณคาริน่านะ ก็คือตัวสร้อยกับตัว สีย้อมผ้านะครับ ก็ทำให้คุณคาริน่านะสามารถเปิดตลาดได้ในอาทิตย์นี้เลยนะครับ ก็ complete สามคนพร้อมกันเลยโดยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ พอเช้าวันที่ สิบสาม นะครับ ก็จะมีภูตจิ๋วนะเข้ามาหาเราที่บ้านนะครับ จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะ ซึ่งก็ทำหน้าที่ที่แตกต่างกันนะ แล้วน้องก็จะมาแนะนำกันเราว่า น้องชื่ออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะ แล้วก็น้องก็จะให้เราสอนวิธีเก็บเกี่ยวค่าความสุขนะครับ ซึ่งค่าความสุขเนี่ยได้จากการทำกิจวัตรประจำวันของเราทั้งหมดเลยนะครับ ค่าความสุขก็ไปแลกแต้มได้จากที่ตลาดนะ ก็ถือว่าเป็น point หนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม เนี่ยเราก็อัปเกรดบัวรดน้ำสำเร็จเลยนะครับ ได้บัวรดน้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็พอวันที่ สิบสี่ เนี่ยสิ่งที่เราทำเพิ่มเติมก็คือ อัปเกรดจอบนะครับ เคียวแล้วก็ตัวเบ็ดตกปลานะครับ ซึ่งของพวกนี้จะไปต้องอัพเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเคียวกับตัวจอบมันทำให้เราทำฟาร์มหรือทำอะไรเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องได้เหนื่อยแล้วก็ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นเยอะๆเลยครับผม พอเริ่มที่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ไปตลาดนัดอีกวันนึงนะครับ หลังจากเราเตรียมตัวไปตลาดนัดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปรับในส่วนของที่เราอัปเกรดไปนะก็คือมีของเจ้าตัวจอบนะครับ เคียวแล้วก็เบ็ดตกปลานะครับ หลังจากนั้นพอเราไปที่ตลาดนัดแล้วเนี่ย เขาก็จะมี cutscene นะว่าเปิดร้านขึ้นมาสามร้านนะครับร้านของคาริน่านะครับร้านของแคท แล้วก็ร้านของ อาเจชุดเสื้อแฟชั่นนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยพอหลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วก็จะมี cutscene ของตัวผู้นะครับเขาก็จะบอกว่าเขาเปิดร้านอยู่มุมซ้ายบนของตลาดนะครับ ขายของต่างๆนะที่เราใช้ point ความสุขในการแลกได้นะครับ ซึ่งเป็นของที่ค่อนข้างดีในช่วงต้นเกมนะเพราะว่า point ความสุขนะเราหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็จะได้ตัวตัวร่อนนะเอาไว้ให้เราร่อนข้ามฉากต่างๆได้นะครับ ซึ่งถือเป็นของดีมากนะครับ แล้วคุณบิลเลก้าเนี่ยแกก็จะแนะนำเราเรื่องของการตกแต่งร้านนะครับ แนะนำให้ตกแต่งนะเพราะว่าพอหลังจากเราตกแต่งของให้มันได้ของดีระดับหนึ่งเนี่ย มันจะมีตัวของ skill set นะฮะที่ทำให้เราขายของเซตอันนั้นได้ดีขึ้นนะครับเซตชาวไร่เงี้ยเซตของต่างๆทำให้มันได้ buff ในการขายของที่ราคาขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ราคาที่มันแพงขึ้นนะครับแนะนำว่าต้องทำเลยนะตรงจุดนี้ต้องใส่ใจนะครับจะปล่อยทิ้งเฉยๆไม่ได้นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่จะ up เงินเราขึ้นมา เยอะไปเยอะมากๆนะครับเอาหลังจากวันนี้ที่เราได้มีการค้าขายเยอะแยะแล้วเนี่ยที่เราได้เงินแล้วก็มีการไปซื้อแกะเพิ่มนะครับแล้วก็มีการซื้อตัว อัลปาก้าเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ไก่เนี่ยผมยังไม่มีเงินซื้อนะคือซื้อแค่สองตัวนี้เข้ามา เพื่อที่จะได้เลี้ยงแล้วก็ตัดขนเขาได้ให้แบบ ใช้งานได้นะครับ เสร็จอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำของวันที่สิบห้าก็คือ อันนี้ผมให้ดูตรงที่ว่าเวลาเราขายของเนี่ยมันจะมีเขียนพูดอยู่ด้านซ้ายไหมครับพอเรากดใช้เนี่ยพวกพูดเขาจะมาช่วยเชียร์ของแล้วจะตัดฉากมันเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมาขายของได้มูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะนะบางทีเกือบเท่าตัวนะแล้วแต่ว่าพูดเขาจะสุ่มให้อะไรมาได้นะครับถือว่าเป็นของที่ ดีๆนะครับเป็นมินิเกมที่ผมว่าโอเคที่ใช้ได้เยอะนะครับช่วยเราได้เยอะมากๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็เอาเงินที่เราได้นะครับไปอัพในส่วนของ ที่เพาะปลูกนะครับซึ่งใช้ราคาที่ สองหมื่น นะก็เพาะปลูกไปก่อนนะครับก็คือมีแปลงเพิ่มอีกแปลงนึงเพื่อทำให้เราสามารถขายของได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมวันที่สิบห้าก็ จบเพียงแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมต่อนะครับ แล้วก็ต่อวันที่สิบหกเนี่ยตลาดเราจะอัพขึ้นไปเป็นตลาดระดับสามแล้วนะครับ ก็มี quest ทำต่อนะก็คือขาย สองแสน นะครับแล้วก็เปิดร้านเพิ่มอีกสองล้านนะครับ ก็จะมี quest พี ซี มาให้เราทำปกตินะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมก็ให้ไล่ตาม quest ตามได้เลยนะครับเพราะหลังจากนั้นถ้าเราลงมาข้างล่างเนี่ยเราก็จะมาเจอ quest ของเจ้าภูตนะครับ ก็ให้เรากระโดดข้ามฝั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ล่อนไปนะก็จะเจอคลาสสีเจ้าภูตครับเขาจะมาแนะนำให้เราว่า เราสามารถเอาของไปแชร์เขาได้นะครับของทุกอย่างในเกมเลยนะครับพอเราไปแชร์เขาเนี่ยมันจะเพิ่มดาวเพิ่มขึ้นได้อย่างพวกหินพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยพวกปลาหรือกับพวกแมลงนะครับทำให้ มูลค่ามันเพิ่มขึ้นนะครับในการเพิ่มดาวนะครับมันเพิ่มดาวแบบอื่นไม่ได้นะต้องมาเพิ่มดาวจากที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วก็เราได้ quest กังหันลมของลุงไอแซคนะครับแกให้เราไปตามหาพวกกล่องเครื่องมือของแกนะครับก็ให้ไปตรงจุดนี้นะของตัวตลาดนะครับก็จะเจอของแล้วก็ไปส่งให้ลุงแกก็ถือเป็นอันเสร็จนะครับแล้วพอเราจะไปที่ภูเขาเนี่ยก็ไปเจอน้องคาเงสึนะน้องเป็น เอ็น พี ซี พิเศษนะครับซึ่งเราจีบได้นะแล้วก็ ความพิเศษของน้องเนี่ยถ้าเราสนิทกับน้องมากๆครับน้องสามารถให้ buff เราได้นะครับซึ่งใช้เวลา ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับแนะนำให้ทำความสนิทกับน้องไปได้เลยไม่เสียหายนะครับ แล้วก็พอที่สิบเจ็ดเนี่ยลุงวิมเบอร์แกจะมาบอกว่าฟาร์มที่เราขอขยายกับแกเนี่ยแกทำให้แล้วนะตอนนี้เรามีฟาร์มสองที่แล้วนะก็ให้ระวังในเรื่องของการจัดการสรรจัดสรรเวลาให้มันดีๆนะครับที่เหลือเนี่ยเราก็ทำงานวนๆไปนะก็ ทำฟาร์มนะครับ ขุดแร่ตัดไม้นะครับภายในสามวันนี้ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมพิเศษนะครับก็คือทำงานวนไปนี่แหละ ส่วนตัว วันนี้เนี่ยผมได้ของตัวอันนี้มาเพิ่มนะครับขวานเงินนะแล้วก็อันนี้ตัดไม้ข้างๆนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่อยากให้ไปดูคือนี่ครับตัวของการบริจาคของนะแล้วก็ไปคุยกับผู้นะครับแล้วก็มอบของให้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเพิ่มดาวให้เรานะครับผม ไอ้ดาวที่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ ตัวแมลงหรือว่าตัวของที่เราส่งของให้เขาดาวขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดขุดแร่จุดหนึ่งครับที่เราสามารถใช้เครื่องร่อนมาแล้วก็ ร่อนมาทุบแร่ฝั่งนี้นะครับก็แนะนำให้ลมอยู่ที่หนึ่งขีดหรือสองขีดนะครับถึงจะข้ามมาได้นะครับไม่งั้น ข้ามมาฝั่งนี้ไม่ได้นะครับผม ตรงนี้ก็ขุดได้เหมือนกันนะครับก็ทุบแร่ได้เนาะ แล้วก็วันนี้ก็กลับว่าจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเราลืมดูพลังงานนะแล้วก็สลบไปอีกหนึ่งวันนะครับ พอสลบปุ๊บก็เหมือนเดิมครับข้ามวันใหม่ไปเลยนะครับวันนี้ แล้วก็พอวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเทศกาล น้ำผึ้งนะครับแล้วก็ให้เรามอบน้ำผึ้งเนี่ยไปให้กับพวกคนที่เราจีบอยู่นะครับก็แนะนำให้มอบกับคนที่เราคิดจะเพิ่มดาวให้นะช่วงแรกเราจะมีของไม่เยอะก็ เน้นมอบให้เป็นคนๆไปนะครับแล้วเราก็ส่ง quest ปิดร้านของเจ๊อีกคนหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ quest ใหม่นะแล้วพอวันที่ยี่สิบสองก็เป็นวันค้าขายนะก็จะมีลุงร้านของลุงการอนนะครับแกจะมาเปิดใหม่นะก็อัพพวก เพิ่มคุณภาพที่ดินนะครับเพิ่มคุณภาพห้องเก็บของนะให้แช่ของได้นานขึ้นนะครับผม ก็สามารถใช้บริการลุงแกได้เลยนะลุงแกจะเปิดร้านแล้วหลังจากนี้นะครับแล้วก็ร้านของเจ้าลอยนะครับขายพวก หินพวก แร่ต่างๆนะครับมูลค่าค่อนข้างสูงนะแล้วก็เริ่มต้นที่แค่ ศูนย์จุดห้า ดาวนะครับอีกเจ้านึงก็คือของอาราตะนะครับ ก็จะรับทำในเรื่องของสวนดอกไม้นะครับให้เลี้ยงผึ้งได้แล้วก็มีท่อนไม้เพื่อให้ในการปลูกเห็ดได้นะครับ ก็สามารถทำกับอาราตะได้เลยนะแล้วก็อาเจก็เปิดในร้านของห่อของขวัญนะครับ ของขวัญก็จะมีอยู่สามสีนะ ซึ่งแต่ละสีเนี่ย เอ็น พี ซี เขาก็ชอบแตกต่างกันไปนะครับให้ไปดูก่อนว่าเขาชอบสีอะไรแล้วก็ห่อไปให้เขาได้เลยนะครับ ตรงส่วนของพูดเนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อกล่องพวกนี้ไว้นะครับมันจะทำให้เรามี store ที่เก็บของอยู่ณจุดๆนั้นได้เลยนะง่ายขึ้นนะไม่ต้องวิ่งเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่ครับทำเพิ่มก็คือทำในส่วนของตัวน้ำผึ้งนะครับมันสามารถมีน้ำผึ้งฟรีๆให้เราได้เลยนะแนะนำว่าให้ทำเลยนะครับแล้วก็นี่ฮะซื้อเทคนิคขั้นสูงสองอย่างก็คือในส่วนของการเก็บแล้วก็การลด ใส่ปุ๋ยนะครับทำให้เราทำฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับแนะนำว่าให้ซื้อไว้เลยนะ ของดีมากๆเลยครับ แล้วก็พอถึงที่ยี่สิบสามนะครับก็เป็นวันธรรมดาอีกวันนึงที่เราทำงานเดิมๆนะครับรดน้ำนะไป ตัดไม้นะครับทุบแร่แล้วก็ตัดหญ้าเพื่อมาทำปุ๋ยนะครับ อย่างนึงที่เดิมเหมือนเดิมก็คือ ตรงนี้ครับที่ขุดนะที่เรากระโดดมาสองขั้นนะให้ double jump นะครับถ้าเราไม่มี double jump เราข้ามมาไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนนึงที่ว่าเป็นพิเศษก็คือที่ยี่สิบสี่นะครับเจ้าอาราตะจะมาบอกกับเราว่า สวนดอกไม้เนี่ยได้แล้วทำให้เราดอกไม้มาปลูกนะซึ่งให้น้ำผึ้งหลากหลายชนิดกับเรานะครับ ใช้ดอกไม้ป่าหรือดอกไม้ที่ปลูกเองได้นะครับถ้าเราอยากได้น้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งตัวแรครับที่เป็นน้ำผึ้งหลวงหรือว่าน้ำผึ้งขั้นสุดท้ายเนี่ย ต้องใช้ดอกไม้ป่านะครับก็แนะนำให้ปลูกดอกมิ้นท์ให้เต็มสวนเลยนะครับจะมีโอกาสได้ผึ้งน้ำผึ้งครั้งแรกแล้วก็น้ำผึ้งหลวงนะครับซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็บาง เมนูอาหารบางชนิดเดี๋ยวต้องต้องการใช้น้ำผึ้งตัวนี้เป็นเฉพาะพิเศษเลยนะครับ ไม่สามารถใช้น้ำผึ้งตัวอื่นได้นะ ก็ให้ทำไปเลยนะ เพื่อไว้ประกอบอาหารนะครับ แล้วก็จบวันที่ ยี่สิบสี่ นะก็วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ดูแลสัตว์นะฮะ แล้วก็ดูแลพืชผักนะครับ แล้วก็ทุบแร่ตัดไม้เหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนที่พิเศษสำหรับวันนี้ก็คือนี่ฮะผมได้ขวานทองมาแล้วนะครับ ก็จะทุบแร่ได้ถึงตัวแร่ท่อนสีฟ้านะครับ อืม ก็ทำให้เราได้ทุบแร่ได้ง่ายขึ้นนะครับ พิเศษนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็เป็นวันธรรมดาธรรมดานะครับที่เราสลบอีกแล้วนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะสลบนะ แต่ว่า ลืมดูในส่วนของ stamina ให้ดูดีๆด้วยนะครับ ให้คอยเช็คนะ ก็พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับจะเป็นงานเลี้ยงน้ำชานะครับ คือตอนวันที่ ยี่สิบหก เช้าเนี่ยลุงผู้ใหญ่บ้านแกก็จะเอาน้ำชาดอกชามาให้เราอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เรายอดชาเนี่ยไปเข้าร่วมงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะไปคุยกับผู้คนเพื่อเพิ่มค่าความสัมพันธ์ได้นะครับ วันที่ แปด ก็เป็นวันธรรมดานะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเราก็ทำงานเหมือนเดิมนะวนๆนะครับ ก็ดูแลสัตว์ ทุบแร่ตัดไม้ตัดหญ้านะครับ ก็เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้ามไปวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ก็เป็นวันตลาดนะครับ เราก็อันนี้คือการใช้ buff นะที่ว่าให้เกรดเต็ม ห้า นะครับพยายามให้ได้ ห้า นะครับ เพราะว่า มูลค่าของที่ขายเนี่ยมูลค่าเพิ่มขึ้นเยอะแบบโอ้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดนะครับ แล้วเราก็ไปทำตัวเห็ดกับอาราตะนะครับ ก็จบวันที่ ยี่สิบเก้า นะก็ยังไม่จบนะ เราไปทำตัวของขยายตัว ที่เก็บของนะครับ นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคการตกปลานะครับ ก็คือมันจะเป็น โอกาสให้สุ่มอ่ะ ผมบอกว่าไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ก็ก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ออกแบบ ออกน้อยมากนะครับ แล้วก็เราไปหาน้องคาเงสึตอนเย็นนะครับ น้องจะบอกว่าของของน้องหายนะครับ ให้เราตามหาให้น้องนะ ซึ่งอยู่ในภูเขานี่แหละ ผมก็จะพาไปดูนะ ให้เราโดดขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี้แล้วก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนี้นะครับ ตรงนี้แหละ พอเราหาเจอแล้วเนี่ย ก็ให้เรากลับไปให้น้องได้เลยนะครับ ก็จะสามารถปิด quest ของน้องไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่ปิด quest เนี่ยเราก็จะไม่ปลดล็อกหัวใจของน้องนะครับ ก็ให้ถ้าเวลามีคนคำขอเนี่ยก็ให้ทำเป็นนะคำขอสีฟ้านะครับ แล้วพอวันที่ สามสิบ ครับ ก็จะบอกว่าตลาดเราเข้าสู่ระดับที่ สี่ แล้วนะครับ ความต้องการคือขายให้ได้ ห้าแสน ครับ แล้วก็เปิดร้านเพิ่มอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีร้านของคนในเมืองนะกับร้านของ เอ่อ เอ็น พี ซี ข้างนอกนะครับ ก็ให้เราทำ request เขาตามที่ เอ็น พี ซี ขอร้องได้เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ แล้วก็พอมาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายนะของฤดูใบไม้ผลินะครับ ก็จะมีเจ้าหนุ่มซาเมียนะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้านแกพามาหานะครับ เจ้าหนุ่มคนนี้ ผมแนะนำให้ตีสนิท ให้ไวที่สุดครับ เพราะว่าเขาจะมีตัวเมนูอาหารขั้นท้ายให้เราครับ เมนูอาหารตัวนี้ทำให้เราสามารถขุด เอ่อทุบแร่หรือว่าทำอะไรที่เป็นพวกของป่าของเก็บเนี่ย มันได้เพิ่มขึ้นเป็นเหมือนคูณสองครับคุ้มมากๆเวลาเราไปใช้ตัดแร่ตัดอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการทุบแร่เนี่ยค่อนข้างใช้เวลาในการสะสมแร่เพื่อเอามาใช้ทำเรื่องของเครื่องประดับนะครับ ก็ของฤดูนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ผมจะทำไว้ประมาณสักสามหรือสี่ part นะในการสรุปรวมเหตุการณ์ต่างๆที่ผมพบเจอนะครับ ก็สามารถดูเป็น guideline ได้นะครับ ว่าทำอะไรบ้างในแต่ละวันๆเพื่อให้ ชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝาก Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม